สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ สี่ กรกฎาคมค่ะ พร้อมกับอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะที่กดถูกใจกดติดตาม และฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้นะคะ เช้านี้กลุ่มฝนปกคลุมหลายจังหวัดค่ะ แนวจังหวัดเชียงราย พะเยา บึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร ศรีสะเกษ สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร สมุทรสาคร ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรังค่ะ ฝนในวันนี้นะคะ ก็เพิ่มขึ้นต่อเนื่องเป็น หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกภาค ก็เนื่องมาจากร่องมรสุมเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับลมตะวันออกนำความชื้นเข้ามาค่ะ ขอให้ระวังน้ำรอระบายตามเมืองต่างๆค่ะ ตอนนี้เรามาฟังลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันนี้กันค่ะ ร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมาภาคเหนือตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศลาวและเวียดนามตอนบน ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน บริเวณจังหวัดหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณดังกล่าวระวังอันตรายค่ะ จากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากไว้ด้วยค่ะ ส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ก็ขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าว เดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย ตอนนี้เรามาเช็คพื้นที่ฝนตกหนักทางภาคเหนือนะคะ ในวันนี้ค่ะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และก็มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี ชัยภูมิ ขอนแก่น และนครราชสีมาค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล วันนี้ก็มีฝนตกหนักบางแห่งด้วยเช่นกันนะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี และสมุทรปราการค่ะ ภาคตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่ง ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามัน วันนี้มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ บริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ปัตตานี นราธิวาส ระนอง พังงา และภูเก็ตค่ะ ตอนนี้เรามาอัปเดตจาก อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ และ จี เอฟ เอส สรุปพยากรณ์อากาศล่วงหน้าค่ะ ตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคม ร่องมรสุมค่ะ ลงมาพาดผ่านไทยตอนบน ประกอบกับลมมรสุมแรงขึ้น ทำให้มีฝนเพิ่มขึ้นนะคะ เป็น หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งค่ะ จากนั้นในช่วงวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า กรกฎาคม ฝนก็จะลดลงเหลือ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ และในวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม เรามาลุ้นการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำในทะเลจีนใต้ อาจเคลื่อนเข้าภาคอีสานค่ะ ทำให้มีฝนเพิ่มขึ้น ดังนั้นจากนี้ค่ะ ขอให้ทุกคนเตรียมรับฝนหนัก ฝนที่กระจายตัวมากขึ้นทุกภาคค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับ Nuis ได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย